ความลับคือทุกความเปลี่ยนแปลงมันจะมีคนรวยขึ้นเสมอ จริงไม่จริง คุณสังเกตได้เลยโควิดมีคนรวยขึ้นไหมคนรวยเนี่ยจะมากับความเปลี่ยนแปลงและความเปลี่ยนแปลงจะทำให้คนรวยขึ้นเสมอ คนรวยคือคนที่วิ่งเข้าไปหาโอกาสในความเปลี่ยนแปลงนั้นครับยกตัวอย่างยุค Facebook มาใหม่ๆ คนที่เข้า Facebook ช่วงแรกไปทำการตลาดใน Facebook ช่วงแรกรวยไหมครับทุกคนพิมพ์มาใครเข้า Facebook ทำการตลาดใน Facebook ตั้งแต่ยุคแรกเมื่อ 5 ปี 10 ปีที่แล้วตอนนี้รวยไปหมดแล้วครับยุคยิงแอดมาใหม่มีคนรวยไหมครับมีเยอะเลย ยุค Amazon มาใหม่รวยไหมครับ ยุค YouTube นะครับยูทูบเบอร์มาใหม่ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ตอนนั้นรวยไหมครับ ยุค Bitcoin มาใหม่ คนที่เข้าไปใน Bitcoin ตอนนี้มันนานแล้วนะ มันตกแล้ว แต่ยุคใหม่ๆ คนที่เข้าไปใน Bitcoin รวยไหมครับ ยุคลอตเตอรี่เนี่ยยุคลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยคุณน็อตกองสลากพลัสเข้าไปในยุคลอตเตอรี่ออนไลน์ ยุคแรกๆรวยไหมครับ ยุคที่โควิดเข้ามาใหม่ๆ คนที่เข้าไปทำธุรกิจที่มันคู่กับความเปลี่ยนแปลงในยุคโควิดรวยไหมครับทุกคน คุณเห็นไหมยุคที่ผมบอกนี้นะครับไม่ใช่ยุคที่ดีเลยนะ ตอนที่ Facebook มาใหม่บิลบอร์ดการตลาดสื่อเจ๊งหมด แต่คนที่เข้าออนไลน์รวย ยุคโควิดนู่นนี่นั่นมาธุรกิจเจ๊งหมดคนที่เข้ารวย คุณเห็นยังทุกความเปลี่ยนแปลงมันสร้างเงินนับล้านครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะมีเงินล้าน คุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในความเปลี่ยนแปลงนั้นครับ เมื่อมีความเปลี่ยนแปลงคุณต้องเอาตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ใช่พร่ำบ่นด่าโทษนู่นนั่นนี่ครับดังนั้นคุณจะต้องบอกตัวเองก่อนว่าถ้าความเปลี่ยนแปลงมาฉันจะเลิกบ่นพิมพ์คำว่าเลิกบ่นมาครับ นี่คือตัวอย่างคนที่เข้าไปในยุคความเปลี่ยนแปลงแรกๆรวยหมดครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบ่นและหนีความเปลี่ยนแปลง ผมบอกเลย ถ้าคุณไม่เจ๊งคุณก็ติดลบไปเลยยกตัวอย่างโนเกียแบล็คเบอรี่ความเปลี่ยนแปลงมาแล้วพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงมาแล้ว iPhone นะครับทำโทรศัพท์ออกมาไม่มีปุ่มแบล็คเบอรี่บอก <laughs> จะบ้าเหรอโทรศัพท์อะไรไม่มีปุ่มไปหัวเราะเขาสุดท้ายเป็นไงครับแบล็คเบอรี่เป็นไงครับโกดักล่ะครับนะครับทำกล้องฟิล์มเขาเปลี่ยนไปขายกล้องดิจิตอลกันแล้วโกดักบอกฉันไม่เปลี่ยนเพราะว่าถ้าฉันเปลี่ยนฟิล์มฉันจะขายไม่ได้สุดท้ายโกดักเป็นไงครับเจ๊งครับบล็อกบัสเตอร์ครับบล็อกบัสเตอร์บอกว่าอะไร Netflix บอกว่า Netflix เนี่ยเอาแผนการตลาดเข้าไปเสนอบล็อกบัสเตอร์ครับบอกว่าจะเอาหนังเนี่ยขึ้น live stream และให้คนดูได้แต่บล็อกบัสเตอร์บอกว่าไงถ้าทำแบบนั้นแล้วฉันจะเอาเงินจากค่าปรับได้ไงคือเมื่อก่อนบล็อกบัสเตอร์เนี่ยเขาจะให้เช่าซีดีใช่ไหมแล้วถ้าคุณคืนซีดีช้าคุณจะโดนค่าปรับไป5เท่าบล็อกบัสเตอร์บอกว่ารายได้หลักเรามาจากค่าปรับถ้าทำแบบนั้นเราก็เสียรายได้สิคนที่หนีความเปลี่ยนแปลงไม่เจ๊งก็ติดลบไปเลยเอา ง่ายๆใกล้ตัวโควิด จะเห็นว่าคนที่ยึดติดถ้าไม่เจ๊งก็ตกงาน ยุคโควิดใครไม่ปรับตัวเข้าออนไลน์ ถ้าไม่เจ๊งก็ตกงาน จริงไม่จริง ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงมา คนที่หนีความเปลี่ยนแปลงคนที่ด่าคนที่สาปแช่งก้นด่า ทุกวันนี้เป็นไงครับ ชีวิตแย่ลงหรือดีขึ้นผมถามคุณหน่อย ชีวิตแย่ลงหรือดีขึ้นครับ ตกงานก็ยังตกอยู่อย่างนั้น เจ๊งก็ยังเจ๊งอยู่อย่างนั้นครับ แต่คนที่ปรับตัวเป็นไงครับ เอาง่ายๆ เอาลูกศิษย์ผมคนหนึ่งก็พอลูกศิษย์ผมในคลาส Content Make Money เขาเป็นแอร์โฮสเตสพอโควิดมาปุ๊บเขาโดนให้ลาไม่รับค่าจ้าง โดนบังคับให้ลาแบบไม่รับค่าจ้างครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถ้าวันนั้นเธอด่าเธอสาบแช่งก้นด่าแน่นอนครับ เธอก็เป็นได้แค่คนตกงานที่ไม่มีรายได้คนหนึ่ง แต่สิ่งที่เธอทำคืออะไรครับ ลองขายออนไลน์ ไปเอาไอ้เครื่องวัดออกซิเจนมาขายครับ ปรากฏว่า 3 เดือนขายได้ 4 ล้านครับ เป็นแอร์โฮสเตสไม่เคยจับเงินล้านโควิดมาปุ๊บแทนที่จะด่าแทนที่จะสาบแทนที่จะบ่นหาช่องทางครับ แล้วปรับเปลี่ยนนะครับจากแอร์โฮสเตสโอ้ยแอร์โฮสเตสมาขายเครื่องออกซิเจนเหรอ คนอื่นจะมองว่ายังไงอย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้นกลัวคนอื่นมองแต่เขาไม่สน 3 เดือนขายได้ 4 ล้านครับ จับเงินล้านแรกเฉยเลย จนเธอมาบอกผมว่าเฮ้ยต่อให้โควิดหายไปแล้วเครื่องบินกลับมาวิ่งนะเขาก็จะไม่กลับไปเป็นแอร์โฮสเตสแล้ว เพราะว่าทางนี้ได้เงินเร็วและได้เงินมากกว่า เขาจะหาสินค้าใหม่ขายและก็จะทำแบรนด์ด้วย คุณเห็นอะไรไหมว่าคนที่เปลี่ยนแปลงจะรวยขึ้น คนที่เข้าไปหาโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในความเปลี่ยนแปลงนั้นจะรวยขึ้น ส่วนคนที่หลีกหนีจะจนลง